แต่ที่น่ากลัวก็คือว่าจะเป็นนักกีฬาที่ถูกลืมเป็นตัวสำรองที่ถูกถอยลงไปเรื่อยๆด้วยถูกคนอื่นแซงหน้าไปเรื่อยๆอันนี้คือความเสี่ยงของประเทศไทยหากไม่เปลี่ยนแปลงอะไรวันนี้เราบอกว่าสิงคโปร์อินโดนีเซียเวียดนามอาจจะดึงดูดการลงทุนไปได้หมดในอนาคต list นี้อาจจะยาวขึ้น โลกมันอยู่ในภาวะ polycrisis คือมีวิกฤตซ้อนวิกฤตหลายอันเข้ามานะครับทำให้คาดเดาได้ยากขึ้นมากและแน่นอนเลยผมว่าอันนึงที่เห็นชัดก็คือทางด้านเกี่ยวกับภูมิรัฐศาสตร์ซึ่งมันคาดเดายากขึ้นกว่าเดิมมากนะครับมันเป็นภาวะการที่ผมอาจจะเรียกว่าระเบียบโลกที่มันยังไม่มีระเบียบโลกคือมันเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านนะครับคนดูทางด้านรัฐศาสตร์ก็จะมองว่ายุคก่อนเนี่ยเป็นยุคที่อเมริกาค่อนข้างจะมีอำนาจมากยุคต่อไปคุณก็บอกมันมาทางเอเชียมาทางจีนมากขึ้นแต่มันก็ยังไปไม่ถึงตรงนั้นสักทีเดียวตอนนี้มันเป็นช่วงสุญญากาศตรงกลางนะครับที่มันยังไม่มีใครเป็นคนที่อยู่บนบัลลังก์อำนาจโลกตรงนั้นเต็มที่เพราะฉะนั้นระเบียบโลกต่างๆมันยังไม่นิ่งนะครับพอมันอยู่ในช่วงนี้เนี่ยมันก็มีความผันผวนมีอะไรที่เกิดขึ้นได้เยอะแล้วมันก็ทำให้เกิดปัญหาต่างๆที่เราเจอมา ตอนนี้เศรษฐกิจไทยเปรียบเทียบได้เหมือนกับนักกีฬาสูงวัยนะครับถ้าดูอายุเฉลี่ยของประเทศเนี่ยประเทศไทยก็จะอยู่ประมาณ สี่สิบ ต้นๆนะครับเทียบกับที่อื่นในอาเซียนในเอเชียก็ดีเนี่ยก็จะค่อนข้างเป็นพี่ใหญ่พี่ใหญ่ที่สุดเป็นสิงคโปร์ไทยนี่ก็อยู่ติดๆกันที่สำคัญไม่ใช่แค่เรื่องอายุแต่เป็นเรื่องของอาการว่าวิธีการเล่นสมรรถนะภาพทางร่างกายดูเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนซึ่งผมคิดว่ามันมีอย่างน้อยสามข้ออันที่หนึ่งก็คือการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของ จี ดี พี เนี่ยที่โดยเฉลี่ยที่ผ่านมานะครับดูเป็นสิบ สิบปีเนี่ยลดลงอย่างชัดเจนมากๆจากที่เมื่อก่อนเมืองไทยเคยโตได้เฉลี่ยสมัยที่เคยเกือบเป็นเสือตัวที่ห้าเนี่ยกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อปีตอนนี้นี่เหลือแค่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ กว่าๆความสามารถการแข่งขันเนี่ยก็เปรียบเทียบเหมือนนักกีฬาได้อีกนักกีฬาที่สูงวัยแล้วเนี่ยแมวมองจะไม่ค่อยมาให้ความสนใจจะไม่ค่อยเป็นที่ดึงดูดสายตาคนเท่าไหร่อันนี้ก็มีความคล้ายๆกันของไทยตอนนี้คนกำลังให้ความสนใจเรื่องอาเซียนโดยรวมเนี่ยค่อนข้างเยอะนักลงทุนต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง เอฟ ดี ไอ บริษัทข้ามชาติต่างๆขณะที่อาเซียนกำลังได้ประโยชน์เนี่ยถ้าเราไปดูไส้จริงๆว่าไทยได้เท่าไหร่เนี่ยครับจริงๆแล้วได้น้อยกว่าเพื่อนบ้านค่อนข้างเยอะอันดับที่สามถามว่าเราสามารถวิ่งเร็วๆแรงๆได้ไหมได้ แต่ได้ไม่นานและผลข้างเคียงเยอะเศรษฐกิจเราโตเร็วเป็นช่วงๆนะครับเป็นในสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยพอโตดีปุ๊บเนี่ยมักจะมีปัญหาตามมาเช่นสิ่งแวดล้อมนะครับพอโตด้วย tourism อาจจะมี tourism มามากเกินไปเพราะฉะนั้นใช้สเตียรอยด์มาวิ่งเร็วได้ไหมได้แต่สุดท้ายแล้วกระดูกผุสุดท้ายแล้วอาการแย่ลงกว่าเดิมเนี่ยครับก็เป็นสามข้อที่มันเห็นว่าศักยภาพสมรรถนะร่างกายเนี่ยมันลดลงมาจากเดิมเป็นนักกีฬาสูงวัยครับแต่ที่น่ากลัวก็คือว่าจะเป็นนักกีฬาที่ถูกลืมเป็นตัวสำรองที่ถูกถอยลงไปเรื่อยๆด้วยถูกคนอื่นแซงหน้าไปเรื่อยๆอันนี้คือความเสี่ยงของประเทศไทยหากไม่เปลี่ยนแปลงอะไรวันนี้เราบอกว่าสิงคโปร์อินโดนีเซียเวียดนามอาจจะดึงดูดการลงทุนไปได้หมดในอนาคต list นี้อาจจะยาวขึ้นอาจจะกลายเป็นว่าต้องไปแข่งกับฟิลิปปินส์จะชนะไหมหรือประเทศอื่นอาจจะขึ้นมาอีกในภูมิภาคที่มาแทนที่เราได้อีกเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ทำอะไรเลยนะครับเราจะกวดคนอื่นไม่ทันและถูกลืม พอเราเข้าใจเห็นภาพเป็นนักกีฬาสูงวัยแล้วเนี่ยห้าข้อที่น่าทำอันดับแรกเลยเนี่ยเรารู้ละว่านักกีฬาสูงวัยเนี่ยแมวมองเขาไม่มาสนใจเราเราต้องเป็นคนเข้าไปหาแมวมองเป็นคนเข้าไปหานักลงทุนเป็นคนเข้าไปหาธุรกิจจากทั่วโลกนะครับบอกว่านี่คือประเทศไทยนะนี่คือสิ่งที่เราทำได้นี่คือจุดแข็งของเรามาลงทุนมาช่วยพัฒนาเศรษฐกิจไปด้วยกันข้อที่สองผมเปรียบเทียบมันเหมือนกับการผ่าตัดเหมือนกับนักกีฬาสูงวัยอาจจะต้องผ่าตัดเข่าหน่อยผ่าตัดข้ออันนี้ก็เช่นกันผ่าตัดของไทยผมว่าคือการผ่าตัดกฎหมายกฎกติกาต่างๆโดยการผ่าตัดกฎกติกาเนี่ยทำได้สองทางทางที่หนึ่งเลยก็คือทำ regulatory guillotine นะครับตัดกฎหมายลดกฎหมายต่างๆลงได้เนี่ยสุดท้ายแล้วมันทำให้ธุรกิจเนี่ยคล่องตัวขึ้นนะครับดึงดูดการลงทุนได้ง่ายขึ้นคือรวมถึงเรื่องของ talent ด้วยนะฮะ talent ก็ดึงเข้ามาได้ง่ายขึ้นจริงๆเรามีการขาดแคลน talent ขาดแคลนหัวกะทิจำนวนมากแล้วคนก็อยากมาเมืองไทยอยู่แล้วอีกแบบหนึ่งนะครับที่ทำได้เหมือนกันก็คือทำโดยการที่ไปเจรจาความร่วมมือทางเศรษฐกิจกับต่างประเทศหรือจะเป็น เอฟ ที เอ หรือเป็น เอฟ ที เอ plus plus นะครับการเจรจาพวกความร่วมมือด้านการเศรษฐกิจเนี่ยสมัยนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่เปิดการค้าว่าเปิดตลาดขายของอะไรหรือซื้ออะไรอย่างเดียวแต่มันเป็นเรื่องของการอัปเกรดกฎหมายของตัวเองด้วย Sector ไหนที่น่าดึงดูดนะครับผมว่าแน่นอนธีมหนึ่งก็คงเป็นเรื่องของ เอ ไอ เรื่องดิจิทัลนะครับอันนี้ก็ยังหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าเทรนด์มันมาทางนี้เพราะฉะนั้นบริษัทเทคโนโลยีทั้งหลายเนี่ยก็น่าสนใจอยู่แล้วอีกเทรนด์หนึ่งก็คือความยั่งยืนเรื่อง Green Economy ต้องดึงดูดเข้ามานะครับรวมถึง อี วี ซึ่งก็มีการทำอยู่แล้วด้วยแต่จะไม่ใช่แค่ตัว อี วี อย่างเดียวแต่ทำไปถึงขึ้นไปถึง supply chain ถึงพวก parts พวกอะไรต่างๆด้วยอีกอันหนึ่งครับ Care Economy คือเรื่องของความเป็นจิตบริการเรื่องของการที่ต้องดูแลคนความเป็นมนุษย์มากๆอันนี้ก็เป็นจุดแข็งของประเทศไทยเหมือนกันท่องเที่ยวสุขภาพกายสุขภาพใจทั้งหมดนี้ wellness อันนี้เป็นธีมที่มันมาแล้วว่ามันตรงกับกระแสที่โลกกำลังเข้าสู่ aging society เหมือนกัน สาม อันเนี่ยมีทั้งเรื่องดิจิทัลมีทั้งเรื่อง care economy แล้วก็เรื่องของ green economy อันนี้น่าจะเป็นธีมที่พยายามดึงมาประเทศไทยเพราะมีจุดแข็งอยู่แล้วแล้วก็มันตรงกับเทรนด์ของโลกครับ ยังไงนักกีฬาสูงวัยก็ต้องระวังครับไม่ค่อยล้มแล้วแต่ล้มทีอาจจะหนักบาดเจ็บทีอาจจะบาดเจ็บหนักและปัจจุบันที่มันมีความเสี่ยงเยอะจากหลายทางภูมิคุ้มกันหนึ่งที่สำคัญมากต้องเร่งด่วนมากเลยคือภูมิคุ้มกันเรื่องเกี่ยวกับ global boiling และโลกเดือดนะครับภาวะภูมิอากาศนะครับมันเปลี่ยนไปอย่างมหาศาลและประเทศไทยเนี่ยหากไปดูจริงๆจะเห็นว่าติดท็อป สิบ ของโลกทั้งความเสี่ยงเรื่องน้ำท่วมและแล้งอยู่ในประเทศเดียวกันเรื่องของนโยบายกระตุ้นทั้งหลายก็ต้องยอมรับว่าบางครั้งมันก็ยังจำเป็นไม่ใช่ไม่จำเป็นนะครับเพียงแต่ว่าการใช้ก็ต้องใช้อย่างระมัดระวังเพราะว่าเราจะไม่ได้มีคลังยาเท่าเมื่อก่อนแล้วหลังจากโควิดมาเพราะฉะนั้นการแจกจ่ายยาตรงนี้ทำบ้างก็ต้องทำอย่างระมัดระวังแล้วก็พอเหมาะพอควร